สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่ชื่นชอบติดตาม Cryptocurrency นะครับ แล้วก็หน้าใหม่ทุกคนด้วยที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ ต้อนรับเข้ามาด้วยความแบบนะอบอุ่นเลยนะฮะ ใครที่เป็นน้องใหม่มือใหม่ต้องศึกษาให้เยอะครับ ดูทาง Cryptotalk ดูรายการอื่นๆของกูรูอีกหลายๆท่านด้วยนะครับ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งรายการนะที่เราพยายามจะหาข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีครับ มาให้ได้ อัปเดตกันนะ ได้รู้กันได้ทราบกันนะครับ ก็จะพยายามทำให้ได้นะครับ ก็ยังไงก็ติดตามกันต่อไปกันละกันเนาะนะวันนี้เราพูดถึงเรื่องราวของ Tesla กันหน่อยดีกว่านะฮะ Tesla กับ Bitcoin นะครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะพอทราบนะว่า อีลอน มัสก์เนี่ยฮะเขาก็ support ทั้ง Dogecoin แล้วเขาก็สนใจใน Bitcoin ด้วยนะครับ คราวนี้พูดถึงเรื่องของ Tesla ครับ ตามหัวข้อข่าวเลยนะฮะ Tesla ยังไม่ได้ขาย Bitcoin ครับ ยังคงมีเท่าเดิมจากปีที่แล้วครับ มูลค่ากว่า 1.26 พันล้านดอลลาร์นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ากระแสข่าวประมาณว่าเนี่ย Tesla เนี่ยประมาณว่าพี่อีลอนเนี่ยแกจะแบบหนุนแต่ Dogecoin นะฮะ เหมือนแบบเฮ้ยตัดสินใจขาย Bitcoin ทิ้งหรือเปล่านะที่เคยเอางบของบริษัทมาซื้อเนี่ย แต่ว่าเขาบอกแล้วนะฮะยืนยันแล้วนะว่า Tesla เนี่ยยังไม่ได้ขายเลยนะ Tesla นะฮะผลิตแล้วก็จำหน่ายรถพลังงานไฟฟ้าของ Elon Musk นะครับไม่ได้ขาย Bitcoin ใดๆในไตรมาสที่ 4 ครับตามงบการเงินล่าสุดของบริษัทครับ แสดงให้เห็นว่า Tesla ยังคงถือ Bitcoin มูลค่า 1.26 พันล้านดอลลาร์ครับแต่บริษัทยังไม่ได้กลับมารับการชำระเงินด้วย Bitcoin หากแต่ตอนนี้ยอมรับเหรียญ Dogecoin ครับสำหรับสินค้าบางรายการแล้ว ฉะนั้นตอนนี้ใครที่มี Dogecoin นะฮะสามารถไปช้อปปิ้งพวก เขาเรียกอะไรล่ะเป็น souvenir นะเป็นของที่ระลึกนะครับของ Tesla ได้แต่ว่า Bitcoin เนี่ยยังไม่ได้รับชำระนะครับ ก็ Tesla นะฮะออกงบการเงินประจำไตรมาส 4 และปีงบประมาณ 2021 ครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาฮะงบดุลที่ยังไม่ได้ตรวจสอบของบริษัทแสดงสินทรัพย์ดิจิทัลสุทธิ 1.26 พันล้านดอลลาร์ครับณสิ้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วฮะจำนวนนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงจากไตรมาสที่ 3 นะครับงบ กระแสเงินสดนะฮะที่ยังไม่ได้ตรวจสอบของ Tesla นะฮะยังแสดงให้เห็นว่าไม่มีการซื้อหรือขายสินทรัพย์ดิจิทัลในช่วง 3 ไตรมาสที่ผ่านมาครับการซื้อ Cryptocurrency เพียงเดียวที่ Tesla ทำคือ Bitcoin ในไตรมาสแรกนะครับ เป็นจำนวนเงิน 1.5 พันล้านดอลลาร์การขายเพียงอย่างเดียวที่บริษัททำขึ้นคือในไตรมาสแรกเช่นกันนะครับในขณะที่ Tesla เนี่ยไม่เคยเปิดเผยจำนวน Bitcoin ที่เป็นเจ้าของครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย Elon Musk เนี่ยได้กล่าวเปยไว้ว่าอยู่ราวๆนะ 42K ก็ 42,000 โอ้เยอะนะเนี่ย 42,000 BTC นะครับจะเยอะไปไหนเนี่ย บริษัทรถยนต์ไฟฟ้านะฮะเริ่มรับ Bitcoin สำหรับการชำระเงินในเดือนมีนาคม 2021 ครับอย่างไรก็ตามบริษัทกลับหยุดรับคริปโตนะฮะในเดือนพฤษภาคมนะฮะโดยอ้างถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทั่วโลกพูดถึงกันนะเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ อีลอน มัสก์เนี่ยกล่าวในเวลาต่อมาว่า Tesla เนี่ยจะกลับมารับ BTC ต่อนะเมื่อผู้ขุด Bitcoin เนี่ยสามารถยืนยันการใช้พลังงานสะอาดได้นะครับเมื่อมีการยืนยันการใช้พลังงานสะอาดอย่างสมเหตุสมผลประมาณ 50% ในอนาคต Tesla จะกลับมาอนุญาตให้ทำธุรกรรม Bitcoin ได้อีกครั้งอารมณ์ออกแนวแบบเหมือนรักธรรมชาติอะไรทำนองนั้นนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่แกแปลกๆเหมือนกันแต่ก็เป็นเรื่องที่หลายๆประเทศพูดถึงนะเรื่องของการแบบไม่อยากจะให้มีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไม่อยากจะให้ใช้พลังงานสูงนะตอนนี้รัสเซียก็เลยแบบนะได้ทีเลยนะฮะเพราะว่าใช้เขาเรียกอากาศมันเย็นนะฮะก็ทำให้แบบ เขาเรียกเหมาะสมกับการขุดบิตคอยน์นั่นเองนะ ในขณะเดียวกันนะ Tesla ยอมรับเหรียญ มีมนะฮะอย่าง Dogecoin ครับสำหรับสินค้าบางรายการนะ Elon Musk เนี่ยหรือที่รู้จักในชุมชนคริปโตในชื่อ Doge Father นะครับเป็นผู้สนับสนุน Dogecoin มาเป็นเวลานานครับเมื่อเร็วๆนี้นะฮะเขาพยายามให้ McDonald's ยอมรับ Doge นะอย่างไรก็ตาม McDonald's ครับตอบกลับมัสว่าจะยอมรับ Doge นะก็ต่อเมื่อ Tesla ยอมรับGrimace Coin ซึ่งไอ้เจ้า Grimace Coin มันไม่ได้มีจริงนะครับ มันเป็นแค่ตัวมัสคอตตัวหนึ่งนะของ McDonald's ซึ่ง ถ้าให้ผมตีความมันก็ในเชิงว่าถ้าอยากให้รับ Doge เนี่ยก็รับเหรียญตรงนี้สิซึ่งเหรียญนี้มันไม่มีจริงไงมันไม่ใช่เรื่องเขาเรียกมันเป็นเรื่องล้อเล่นนะมันไม่ใช่มันเป็นการพูดเหมือนล้อเล่นนะเหมือนไม่ได้จริงจังนั้นแปลว่า เขาไม่รับอะพูดง่ายคือ McDonald's ไม่สนใจที่จะรับ Dogecoin อันนี้ผมตีความเอาเองนะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะฮะมันก็เหมือนแบบว่าถ้าเธอแบบอยากให้ฉัน ชอบเธออะเธอก็แบบ พาฉันไปดวงจันทร์ให้ได้ก่อนสิอะไรประมาณเนี้ยแล้วใครมันจะพาไปได้ถูกไหมถ้าไม่ใช่พี่อีลอนมัสก์ ที่แบบมีจรวดส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นแปลว่าให้ตายเถอะยังไงก็ไม่รับนะครับแต่รู้ไหมครับว่าพอ McDonald's เนี่ยออกข่าวมาแบบนั้นนะพูดในเชิงว่าไม่สนใจ Dogecoin ประมาณนี้นะครับ Burger King ครับก็ออกมาเลยฮะนะประมาณว่าก็ใครไม่สนใจไม่เป็นไรฮะเพราะว่า Burger King เนี่ยรู้ดีว่า Dogecoin เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรมันใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือพูดมาขิงเลยอะว่าง่ายฮะออกข่าวมาขิงเลยว่ามึงไม่รับไม่เป็นไรกูรับเองนะใครเป็นแฟนของ Burger King ครับแล้วใช้ Dogecoin อยู่ก็รอติดตามข่าวสารดูครับว่า Burger King เนี่ยเขาจะเปิดรับ Dogecoin จริงๆหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเปิดรับแน่นอนนะ ก็น่าจะมี เขาเรียกกระแสข่าวทำให้ McDonald's เนี่ยเจ็บปวดได้เหมือนกันนะฮะกับข่าวนี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยใครหลายคนที่ติดตามอีลอน มัสก์นะครับใน Twitter นะฮะมันไม่ใช่แค่เหรียญ Dogecoin ที่ เราอยากให้เขากล่าวเราจริงๆเราหลายๆคนพยายามเชียร์นะฮะพยายาม รีทวีตนะฮะพยายามส่งข้อความหาอีลอน มัสก์เสมอนะฮะว่าช่วยเชียร์เหรียญที่เป็นเหรียญหมาอื่นๆด้วยมันจะเป็นชิบะนะฮะ Baby Dogecoin นะฮะโอ้โหมีอีกหลายเหรียญนะฮะตอนนี้นะฮะชินจานะชิปโนบินะครับแล้วก็มีอะไรมีคิชูอินุโอ้โหมีเยอะครับหลายๆคนพยายามจะแบบ ให้พี่อีลอนเนี่ยพูดถึงมันหน่อยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นานแล้วแกเคยแบบทวีตเป็นเพลงนะ Baby Dog ดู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 เหมือน Baby Shark กันนะฮะ Baby Dog ดูดูดูนะครับก็เลยทำให้อยู่ดีๆว่าเหรียญ Baby Doge เนี่ยมันก็ราคาพุ่งขึ้นมาทันทีแล้วตอนนี้เนี่ย ก็มีคนเข้ามาติดตามมาถือครองเยอะมากๆนะฮะหลัก 1.3 ล้านคนแล้วตอนนี้นะครับไปไปมามาถึงข่าว <laughs> มาพูดถึง Baby Doge ได้ยังไงเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับสถาบันการเงินสถาบันใหญ่ๆต่างๆที่เข้ามาแม้แต่ Tesla เองก็ยังถือครองไว้นะฮะไม่ได้ขายทิ้งแต่อย่างใดดังนั้นแปลว่าวาฬถือ แล้วเราล่ะเป็นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยถ้าไม่เดือดร้อนการเงินนะฮะถือไว้เถอะนะครับยังไงมันมีโอกาสที่จะพุ่งสูงในอนาคตอย่างแน่นอนแต่ต้องโฮฮะถือยาวๆนะครับก็ ข่าววันนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนนะฮะในเรื่องของ Bitcoin นะครับก็หวังว่าจะติดตามกันไปนะฮะยังไงช่วยกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะฮะเวลามีคลิปใหม่จะได้เห็นก่อนใครนะครับเป็นการให้กำลังใจคนทำด้วยนะครับจะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนด้วยก็ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ